มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่า รสร้อนแรง ชายใด ได้กลืนแกง แรงอยากให้ ไฟฟันหาง
สวัสดีค่ะ ย้อนอดีตการพัฒนาสร้างสรรค์อาหารหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะคะ วันนี้เรามาจับอาหาร คาวที่มีความเป็นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นอาหารที่เลิศรสในตำรับสำรับกลับไทยของชาววังสู่สามัญชน แกงมัสมั่นมีต้นตำรับเดิมมาจากอินเดียเข้ามาอยู่ในทำเนียบอาหารไทยตั้งแต่รัชกาลที่สอง ซึ่งเป็นเวลากว่า สองร้อยสามสิบ ปีมาแล้ว มัสมั่นเป็นอาหารประเภทแกงที่ได้รับอิทธิพลมาจากมาลายู ชาวไทยมุสลิมเรียกแกงชะนิหรือแกงมะชะแมน เป็นอาหารคาวที่ได้ชื่อว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูงและยังเป็นการรับประทานอาหารให้เป็นยา เพราะประกอบด้วยสมุนไพร เครื่องเทศ โปรตีนจากเนื้อสัตว์สำคัญคือการประยุกต์นำกล้วยไข่ผลไม้ประจำจังหวัดกำแพงเพชร มาแทนมันฝรั่งในตำรับเดิม เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ส่วนผสมน้ำพริกแกงมัสมั่นประกอบด้วย พริกชี้ฟ้าแดงแห้ง พริกขี้หนูแดงแห้ง กระเทียมไทย หอมแดง ตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด กะปิ ลูกผักชี ยี่หร่า กระวาน อบเชย กานพลู เกลือ ส่วนผสมวัตถุดิบและเครื่องปรุง พริกแกง เนื้อไก่หั่นชิ้นพอคำ กล้วยไข่ต้มสุก หอมแดงปอกเปลือก ถั่วลิสงคั่ว หัวกะทิ หางกะทิ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ เกลือ วิธีการและขั้นตอนการปรุง การเตรียมกล้วย ใส่ต้มกล้วยทั้งเปลือก โดยต้องล้างให้เดือด ใส่เกลือเล็กน้อย ต้มจนกว่าเปลือกกล้วยจะแตก เป็นอันว่าได้ที่ ใส่ลงไปในน้ำเย็น เพื่อให้กล้วยเซ็ตตัวและสีสวย นำกล้วยมาปอกเปลือกและหั่นให้พอดีคำ ขั้นตอนการทำเครื่องแกง นำตะไคร้ ข่า มะกรูด หอม กระเทียม มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำลงไปคั่ว คั่วจนเริ่มเซ็ตตัวมีกลิ่นหอม ใส่เครื่องเทศทั้งหมดลงไปคั่วเช่นกัน ใส่พริกแห้ง พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู นำทุกสิ่งทุกอย่างที่คั่วแล้วมาใส่แล้วโขลกให้ละเอียด นำไปผัดในน้ำมัน แล้วตักพักทิ้งไว้ จากนั้นจะได้พริกแกง ขั้นตอนการปรุง นำหัวกะทิมาใส่กระทะที่ตั้งให้ร้อน เคี่ยวให้กะทิแตกมัน เมื่อกะทิแตกมันแล้วถึงใส่พริกแกงลงไป ค่อยๆใส่ลงไปทีละน้อย คนหมุนไปทางเดียวกันไปทางขวามือ คนให้กะทิและเครื่องแกงเข้ากันอย่างดี แล้วจึงนำไก่ลงมาใส่คลุกเคล้าให้เข้ากัน คนไปทางเดียวกัน เพื่อให้เนื้อไก่ค่อยๆซึมพริกแกง ซึมจนเข้าเนื้อได้ที่แล้ว จึงค่อยๆเติมหางกะทิลงไป ค่อยๆเติมเพื่อที่หัวกะทิและหางกะทิจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากเข้ากันได้ดี ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม เกลือ หลังจากนั้นนำกล้วยที่ต้มสุกแล้วลงมาใส่ คนให้พริกแกง เนื้อแกง ไก่ รวมเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน สังเกตดูจากสีของกล้วยจะมีสีที่สดใสขึ้น จากนั้นนำหัวหอมที่เผาไว้ ถั่วลิสงที่คั่วไว้มาใส่ คนให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้สักครู่ ตักเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆค่ะ หลังจากที่เราได้ลิ้มรสนะคะ ความหนึบของกล้วยไข่แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าไม่แพ้กับมันฝรั่งเลยนะคะ กล้วยไข่ไม่ได้เป็นเพียงผลไม้ประจำจังหวัดกำแพงเพชรที่มาทำเป็นขนมหวานได้อย่างเดียว แต่กล้วยไข่ยังนำมาเป็นอาหารคาวอันเป็นอัตลักษณ์ของกำแพงเพชรได้อีกด้วย